อาจจะมีเสียงรบกวนนะทุกคนนะก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับนะก็วันนี้ อยู่เหมือนเดิมนะครับนะวิเคราะห์กราฟนะทองคำนะวันนี้ เดี๋ยวขอแชร์ลิงก์ให้ ท่านสมาชิกก่อนนะไม่แน่ใจว่ามันเช้าเกินหรือเปล่าว่าท่านสมาชิกเนี่ยจะยัง ดูกันหรือเปล่านะ ส่งห้องก่อน นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะอยู่กับทองคำนะอยู่เหมือนเดิมเลยทองคำ อยู่กันเหมือนเดิมนะใครที่รู้อยู่แล้วเนี่ยส่วนตัวเจฟเองเนี่ยก็จะเทรดแต่สินทรัพย์ที่มันเป็น ทองคำเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันมีข้อมูลให้เราเนี่ยได้จับตาดูกัน ได้จับตาดูกันนะครับในเว็บไซต์ตัวของ CME นะเว็บไซต์ตัวของ CME วันนี้คนดูหนึ่งคนด้วยนะไม่แน่ใจว่าใครดูนะ <laughs> เดี๋ยวคนดูหนึ่งคนด้วย เดี๋ยวขอดู ข้อมูลก่อนว่า วันนี้ มองไปทางไหนได้บ้างนะครับ ล่าสุดวันศุกร์เนาะ ดู OI ก่อน นะ มีความน่ากังวลนะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย <coughs> ดีดกลับขึ้นเนี่ยนะถ้าเกิดราคามีการดีดกลับขึ้นเนี่ยก็มองว่า ใช้เขามีโอกาสนะมองว่ามีโอกาสเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดมาดูในตัวของเทรนเนี่ยมันก็ยังคงเป็น uptrend อยู่ถูกต้องไหมยังเป็น uptrend อยู่แต่โดยส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าราคาเนี่ยมันก็ อาจดึงกลับนะเพราะว่าติดแนวต้านตรง3420เนี่ยแล้วมีการทุบลงมาเลยเนาะก็เดี๋ยวมาดูตรงแนวรับที่3395ก่อนว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยจะ เป็นยังไงนะต้องมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับแต่มองว่าถ้าเกิดว่า สามารถหลุดบริเวณ ตรงนี้ได้เนี่ยนะ หลุดบริเวณตรงนี้ได้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ลงได้นะครับนะมีสิทธิ์ลงได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะในการเข้า buy เนี่ย ตรงบริเวณกรอบนี้เนาะตรงบริเวณกรอบนี้ก็ติดตรง ติดตรง POC ตรงนี้ด้วยนะครับนะมีแนวตรงนี้อยู่ ก็มองตรงนี้เป็นอีกแนวหนึ่งได้เหมือนกัน นะ เดี๋ยวลบนี้ก่อนนะ เพราะตัวส่วนตัวเนี่ยมองดูแล้วนะทุกคนนะจากที่ผมได้ดูเนี่ย วันนี้เนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่าเขามีการลงมาที่ 3425 เนี่ยก็มองว่ามีสิทธิ์ที่จะ ทำท่าที sideway ก่อนเนาะ มีสิทธิ์ทำท่าทีเป็น sideway ก่อน 3425 future นะถ้าเกิดว่าราคา CFD เนี่ยก็คือ 3395 นะไอ้ตรง mark up เนี่ยทุกคนมันคือราคา future นะทุกคน ตรงที่ mark up มันคือราคา future แต่ว่า ราคา CFD เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็คืออยู่ที่ 3395 ก็เป็นอีก แนวรับหนึ่งเหมือนกันที่ เราเนี่ยค่อยพิจารณาในการเล่นในตัวของหน้า buy กันนะครับแต่ ถ้าเกิดดูใน intraday เนี่ย นะ ถ้าเกิดดูใน intraday เนี่ย ก็ใช้คำว่าค่อนข้างน่ากังวลนะใช้คำว่าค่อนข้างน่ากังวลเพราะตรงบริเวณ 2 SD เนี่ยก็มี แท่ง ฝั่งคอมาเนาะแท่งฝั่งคอเกิดขึ้นมาตรงบริเวณ 3480 ก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดดูในตัวของเส้นบัวไทดี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันคือกรอบ 1 SD นะตรงนี้มันคือกรอบ 1 SD อยู่ซึ่ง แน่นอนว่าก็ต้องรอราคาเนี่ยให้เขาฉีกในตัวของกรอบ 1 SD ไปก่อนนะแต่ว่า มีปริมาณสัญญาณในตัวของฝั่งคอเข้ามาเนี่ยในบริเวณราคา 3480 เนี่ยที่เป็นราคาฟิวเจอร์เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ อาจจะเป็น หลักการหนึ่งนะที่ราคาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปนะครับแต่อ่ะเรามองในตัวของ ฝั่งลงกันก่อนเนาะเพราะว่าติดตรงต้านนี้พอดีนะ ติดต้านนี้พอดีคิดว่าคงจะมีการ ลงมา test อาจจะมา test ก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามาใช้ตัวของเทคนิคอลด้วยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ ลงได้เหมือนกันนะมีโอกาสที่ลงได้เหมือนกันหรือถ้าเกิดว่าใช้ในตัวของ Fibo เนี่ยสายเทคนิคก็จะรู้กันเนาะ ถ้าใครใช้ตรงตัวของ Fibo เนี่ยมันก็จะเกิดตรงบริเวณแถว 60.8 พอดีนะตรงนี้ที่มองว่ามีสิทธิ์ที่จะลงมาถึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะในการ เข้า buy ขึ้นไปกันนะครับเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้า buy ขึ้นไปกันเนาะก็อย่าเพิ่ง รีบร้อนใช้คำว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะก็เล่นจังหวะนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไปก็เดี๋ยว ค่อยหา recovery ในการเล่นเอานะครับแต่ว่ามันกรอบมันพอป่ะเหมือนว่ากรอบจะไม่พอนะ กรอบ5เหรียญนะตรงนี้ ยังพอได้เล่นไหม ยังพอได้เล่นอยู่นะอ่ะแต่ก็ดูกันไปก่อนนะครับทุกคนนะดูกันไปก่อน ดูกันไปก่อนเนาะ นะรอดูกันไปก่อน เดี๋ยวขออนุญาต ก๊อปโซนก่อนนะ ถือได้อยู่นะโซนนี้น่าเล่นอยู่ มองว่าน่าเล่นมองว่าน่าเล่นนะ สวัสดีคุณดูสองคนด้วยนะครับนะเดี๋ยวดูสองคนด้วยตอนเช้า เรียกว่าเช้าไหม10 โมงสายๆอ่ะใช้คำว่าสายๆ น่ามีคนที่แบบ อยู่ดูกันนะอยู่ดูกันมาพูดคุยกันได้นะครับมาแชร์มุมมองกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะการเทรดนะเพียงแต่ว่าคนที่ถูกคือคนที่ได้เงินแค่นี้ เดี๋ยวไว้มุมๆเนี่ยปึ๊บ อ่ะแบบนี้ได้ไหม มันจะบังราคาไหมไม่น่าบังนะเดี๋ยวไว้ตรงกลางหน่อยอ่ะประมาณนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนข้างๆด้วย ข้างห้องเขาน่าทุบห้องกันอยู่นะครับ รอดูทุกคนว่าจะลงได้ป่ะนะ จริงๆ TP อ่ะในใจหวังๆเลยเนี่ยคือตรงนี้นะ <coughs> ตรง3396นะแต่ว่าเอาบริเวณกรอบนี้ก่อนนะ เป็นกรอบ นี่ด้วย Golden Ratio วะGolden Ratio เนาะ 60.8 นี่ ตรงนี้นะ แต่ว่าคงยังไม่ได้แบบมาแตะปุ๊บแล้วบายขึ้นไปหรอกเดี๋ยวต้องมารอดู price action ก่อนแล้วก็มารอดูตัวของข้อมูลก่อนถ้าเกิดว่าเทคนิคกับ ใช่ไหมเทคนิคกับข้อมูลเนี่ยไปทางเดียวกันเนี่ยเดี๋ยว ค่อยเล่นนะใช้เขาเดี๋ยวค่อยเล่น เล่นแน่นอนแหละแต่เดี๋ยวรอก่อนใช้คำว่ารอก่อน สวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยถูกต้องไม่เจอกันนานเลย <laughs> ไม่เจอกันนานเลยแต่เดี๋ยวพยายามกลับมาเนอะพยายามกลับมาพอดีไป เหลาวิชามานิดหน่อยนะไปเหลาวิชามานิดหน่อย ไปเอาวิชามานะแต่ก็ตอนนี้ก็มีกลุ่ม เป็นกลุ่มฟรีนะสามารถเข้ามากันได้เลยนะครับตอนนี้ก็สแกน QR code แล้วก็เข้ามากันได้เลยก็ มีเป็นตัวของห้อง Signal นะครับแต่ก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนมาตามตัวของ Signal แบบ 100% นะอยากให้มองเป็น guideline แล้วก็อยากให้รู้ว่าเจฟทำไมถึงเข้าตรงนี้กันก็จะมีการแชร์มุมมองกันด้วยนะครับเพราะว่า จุดเข้าของเจฟเนี่ยอย่างที่แน่นอนนะ มันเป็นจุดเข้าที่ คือจุดเข้าใน Discord เนี่ยเป็นจุดเข้าที่เจฟเข้าอยู่แล้วนะ เป็นจุดเข้าที่เข้าอยู่แล้วก็จะเห็นหมดแหละว่าเปิดตรงไหนปิดตรงไหนเห็นกันหมดอยู่แล้วนะ เห็นกันหมดอยู่แล้ว แล้วเป็นไงบ้างครับไบเบิลเทรดเป็นไงบ้างไม่ได้คุยกันนานมากเลยน่าจะ5 เดือน6 เดือนไหมคิดว่าน่าจะ5 เดือน6 เดือนเป็นไงบ้างนะเป็นไงบ้าง เฮ้ยเริ่มไหลทุกคนนะเริ่มเทนะ เดี๋ยวผมก๊อป อันนี้ให้ก่อนเป็นหนึ่งนะ เผื่อใคร อยากรู้นะแต่ก็ เดี๋ยวก๊อป stop loss ด้วยแป๊บหนึ่ง stop ราคานี้ อันนี้คือก๊อปมาจากใน Discord เลยเนี่ย <laughs> ก๊อปจาก Discord เลยเนี่ย TP ตรงนี้นะครับ จัดการความเสี่ยงด้วยทุกคนนะต้องจัดการความเสี่ยงด้วยนะ จัดการความเสี่ยง ด้วยนะครับ นะครับไม่ได้ นำเทรด รายนี้ เป็นการ อย่างที่บอกนะครับไลฟ์นี้นะครับมันไม่ได้เป็นการนำเทรดนะทุกคนนะมันเป็นการไลฟ์ใช้มุมมองส่วนตัวนะครับก็ถ้าเกิดว่า TP หรือ SL เนี่ยก็ อย่าว่ากันนะใช้เขาอย่าว่ากันนะครับอย่าว่ากันนะ เพราะว่าความเสี่ยงของคุณคุณจัดการกันตัวเองนะ ผมเทรดผมก็มีความเสี่ยงของผมเองนะครับมี SL TP ที่มันชัดเจนไม่มีปล่อยอากนะก็ไม่ได้พาเทรดสั้นหรืออะไรขนาดนั้นก็ เป็นการเข้าแบบ ที่ดีตัวส่วนตัวนะเพราะเก็บทีนึงก็เก็บ1,000 จุด500 จุดเนาะไม่ได้พาเก็บแบบ100-200 จุดนะทุกคนนะไม่ได้พาเก็บอย่างนั้นนะครับ SL คือ SL นะครับ TP คือ TP ก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ดีขึ้นเยอะครับ สามารถหาจังหวะเข้าเองได้บ้างแล้วเก่งมากเลยนะเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากเก่งมาก ทำต่อไปนะ ก็ มีระบบเทรดที่มันมั่นใจแล้วเนี่ยก็สามารถเทรดได้แล้วนะอยู่ในตลาดได้แล้วเพียงแต่ว่าแบบ อย่าไปเปลี่ยนระบบเยอะแยะนะเล่นระบบที่เราไว้ใจแล้วก็ถนัดดีกว่านะครับอย่าไปเปลี่ยนเยอะแยะผมก็เคยเป็นคนหนึ่งนะที่แบบ เปลี่ยนเทคนิคนู้นเทคนิคนี้มาเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะก็เลยมาจบที่ตรงนี้มาจบที่แบบว่าใช้เทคนิคที่มันแบบ มันดูง่ายๆเนาะแล้วก็บวกกับตัวของทฤษฎี normal distribution แล้วก็ตัวของข้อมูลที่มันเป็นสัญญา option อย่างเงี้ยมาประกอบการตัดสินใจในการเข้าเทรดด้วย แต่ถามว่าเทคนิคเนี่ยทิ้งไหม เทคนิคเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งนะก็ยังใช้อยู่ก็เป็นการหาจุดเข้าหายพวกนี้นะครับเพื่อ หาจังหวะในการเข้าเทรดที่มันได้เปรียบโดยในการใช้ตัวของเทคนิคแล้วก็ใช้ตัวของ fundamental เนี่ยในการสร้างความมั่นใจให้เราเนี่ยกล้าถือด้วย นะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถือว่าพัฒนาได้ดีนะถ้าเกิดว่าเห็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีเนาะ เดี๋ยวต้องมารอดูตรงนี้นะว่าตรงนี้เนี่ยจะยังไงกันนะ เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนนะ อาจจะ SL ก็ได้ทุกคนนะใครตามก็ระวังระวังกัน นะอาจจะ SL ก็ได้นะ อย่างที่บอกนะทุกการเทรดมีความเสี่ยงหมดนะทุกการเทรดมีความเสี่ยงหมด เฮ้ยคนดู3คนนี้ไม่แย่นะ ใช้คำว่าไม่แย่ ไหนมีใคร มีฝั่งไหนบ้างดีกว่าต้องถามทุกคนนี้ว่ามีใครมีออเดอร์ฝั่งไหนกันบ้างนะ มีใครมีฝั่งไหนกันบ้าง เพราะช่วงนี้นี่คือที่ห่างหายไปนานเนี่ยไม่ใช่นะมานั่งทำวิจัยเรื่องบอทเทรดเรื่อง AI ว่าจะแบบจะมาช่วย ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เทรดได้ง่ายขึ้นกับ เทรดยังไงให้มันมีเวลามากขึ้นเนาะหลายคนน่าเข้าใจดีเนาะ คนที่เป็น day trade เนี่ย แน่นอนว่าเวลาเนี่ยมันจะน้อยกว่าคนที่เป็นสาย VI มันน้อยกว่าที่เป็นสาย VI แล้ว แน่นอนว่าคนที่เป็น day trade เองเนี่ยมันก็ต้องเจอกับสภาวะอารมณ์ถูกต้องไหม มันต้องเจอกับสภาวะอารมณ์ที่มันแบบแปรปรวนอะไรพวกนี้อาจจะแบบ เรื่องการบริหาร ความเสี่ยงเงินทุนแต่เชื่อไหมทุกคน มันไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้นะทุกคนนะมันมีเรื่องของการบริหารในด้าน ตัวของจิตใจด้วยนะครับมีด้านจิตใจด้วยซึ่ง ตรงนี้เนี่ยตัวของบอทเทรดเองเนี่ยมันก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหากับเราแต่ตอนนี้กำลังวิจัยขึ้นมาอยู่แต่ถามว่าบอทเทรดตอนนี้เนี่ย สมบูรณ์หรือยังก็ ตอบเลยว่าสมบูรณ์แล้วแต่ว่ามันอยู่ช่วง ทดสอบอยู่ นะครับตอนนี้มันอยู่ช่วงทดสอบอยู่ซึ่ง test ละนะ พอร์ต100,000นะครับนะกำไร 8% ไม่เวอร์มากนะ กำไร 8% ไม่เวอร์มาก เพราะว่าการที่จะ run bot เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนที่มันค่อนข้างเยอะนะต้องใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะ อ่ะเราดูก่อนว่าจะสามารถ ลงไปได้ไหมนะแต่ถ้าเกิดว่า ทำท่าที งัดขึ้นตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างน่ากลัวนะอาจจะขึ้นไป test ตรง 3425 หรือเปล่า ไม่ใช่3425หนึ่งนะ mark up ราคาผิด อันนี้มันคือ3450นะข้างล่างคือ3425อันนี้ไม่ได้ตั้งไว้ เดี๋ยวขอตั้งก่อน นะขอตั้งก่อน3450นะครับนะนี่คือ3450อาจจะมีสิ่งรบกวนเข้ามาทุกคนนะเพราะว่า ข้างห้องเขาน่าจะ เจาะกำแพงกันอยู่นะ <laughs> ข้างห้องเจาะกำแพงอยู่ค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะ จะลงได้ไหมนะ ดูอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเปิดไฟเนี่ยมันจะช่วยให้ ทุกคนเนี่ยเห็นหน้า ของเจชัดเจนไหม ปึ๊บ ตั้งไฟก่อน ตอนนี้ volume อาจจะไม่ค่อยมีนะทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอยู่ถึงช่วง11โมงกัน ตามพฤติกรรมทองคำเนี่ยช่วงแบบว่า11โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยบ่ายหนึ่งนะ มันจะนิ่งๆนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูช่วงบ่าย2กันซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดต ให้ในกลุ่มนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมองยังไงนะครับมอง ในตัวของฝั่ง sell อยู่นะ มองฝั่ง sell ระยะสั้นนะครับแล้วก็ buy ขึ้นเนี่ยเป็นระยะยาวนะครับแล้วก็เดี๋ยว ดูข้อมูลด้วยนะตอนนี้เนี่ยนะ ถ้าเกิดตาม OI เนี่ยนะ คือ3450นะที่เป็นแท่งสูงแต่ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะฉีก ราคา3470ได้เนี่ยหรือว่า3465ได้เนี่ยมองว่ามีโอกาสนะที่จะไป 3,500 3,500 คือตรงไหนนะ คือข้างบน ตรงนู้นเลยนะตรงนู้นนะ นะคือข้างบนตรงนู้นเลยนะครับก็มองว่าณช่วงนี้เนี่ยอาจจะ sideway ก่อนถ้าเกิดว่าดูในตัวของเนี่ย ดูในตัวของ World Settle เนี่ยมันยัง ไม่ได้มี volume ขนาดนั้นนะครับก็มองว่าอาจจะยึกยักแถวๆนี้ก่อนแล้วก็ ค่อยเบรกแล้วก็เลือกเอาแต่คิดว่าน่าจะขึ้นไป test 3450 ได้ นะอาจจะขึ้นได้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีออเดอร์ฝั่ง sell อยู่ก็เอาให้มันจบ risk ไปเลยกันนะครับนะให้มันจบความเสี่ยงไปเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ตัวของฝั่ง buy ในช่วงราคา3425ได้เนี่ย แล้ว ไม่หยุดนะ3425มันคือราคา future เนาะ3395 3395ถ้าเกิดว่าหลุด ตรง33ถ้าเกิดได้ราคา3395ได้เนี่ยมันก็จะได้ตัวของ risk reward เนี่ยที่มันคุ้มค่ากว่านะครับ ตรงนี้เนาะ SL อาจจะตั้งไว้ที่500จุดเนาะ500จุดแล้วก็ เก็บข้างบนนู่นเลยนะอาจจะมองด่านแรกที่3420ก่อน มองตรงนี้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ กะยาวไว้เนี่ย ตามข้อมูลเลยเนี่ย ก็ อาจจะไปเจอกันที่ เท่าไหร่ 3,500 นะ ถือว่ายาวนะทุกคนถือว่าค่อนข้างไกล นะ 3,500 ตรงนู้นเลยนะ ก็ถือว่าไกลไกลโขเลยอะ มันห่าง30เหรียญนะก็คือ 3530 ตรงนี้ ค่อนข้างไกลนะแต่ถ้าเกิดใครอยากถือก็ถือไปก่อนนะใครอยากถือถือไปเถอะนะครับแล้วก็เป็น day trade เนาะข้อมูลนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ ปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะมันก็เคยเห็นเหมือนกันแหละแบบ เนี่ยมันมีแท่งสูงๆตรงนี้เนี่ยบางทีแท่งนี้มันหายไปมันก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะตัวของ Open Interest เนี่ยมันอัปเดตเป็นวันต่อวันนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้แบบ ไวๆเนี่ยก็ต้องมาดูตัวของ Intraday นะ Intraday จะอัปเดตทุก Intraday เนี่ยจะอัปเดตทุกๆ5นาทีนะอัปเดตทุก5นาที ก็แท่งสูงอยู่ตรงที่3480นะ เราดูไปก่อนนะครับว่า ตรงนี้จะยังไงถ้าเกิดว่าโดน SL เนี่ยก็ต้องมาดูที่บริเวณโซนนี้นะครับถ้าเกิดว่า มีจังหวะให้เราได้เล่นก็เดี๋ยว เรามาเล่นกันนะครับแต่ก็อยากให้ตามใน ห้องอยากให้ตามในห้อง Discord กันมากกว่านะครับ Discord เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเรียลไทม์กว่าเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมไม่ได้มานั่งไลฟ์ทั้งวันเหมือนคนอื่นนะ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนไม่เหมือนคนอื่นนะไม่ได้นั่งไลฟ์เหมือนคน นะ ก็รอเล่นตรงโซนที่มันเป็นโซนสำคัญไปก่อนนะครับ แต่คิดว่าน่า sideway อีกนานนะ sideway อีกไกลเลยนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะทุกคนนะก็ เหมือนเดิมนะทองคำนะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว อาจจะขึ้นมาอีกทีนึงก็ช่วง ตอนบ่ายนะอาจจะเป็นบ่ายสองนะครับก็ไว้เจอกันนะทุกคนนะไว้เจอกันก็ สวัสดีทุกคนนะครับก็เทรดกันก็อย่าโอเทรดกันก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเทรดนะครับก็ไว้เจอกันแล้วใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยก็ ฝากการกดติดตามกันไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้าห้องตัวของ Discord เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังเปิดรับเข้าฟรีอยู่นะครับก็สแกน QR Code ที่ ข้างล่างขวาได้เลยนะครับแล้วก็มาจอยกันนะทุกคนนะมาจอยกันก็แล้วเจอกันทุก